สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพี่เล็กอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้พี่เล็กจะมาตอบข้อสงสัยของเพื่อนๆเกี่ยวกับการออกกำลังกายในวันที่เราดื่มกาแฟใส่น้ำมันมะพร้าวนะคะ อันนี้พี่เล็กดูจากคอมเมนต์นะคะ ก็คือว่านั่งไล่ๆดูเนี่ยมีมากกว่าสิบคนเลยขึ้นขึ้นไปนะคะ ที่สงสัยว่าการออกกำลังกายอย่างไรให้ได้ผลหากเราดื่มน้ำดื่มกาแฟใส่น้ำมันมะพร้าวนะคะ ก็คือ อันนี้ อิงจากพี่เล็กส่วนตัวนะคะ ตอนเช้าเนี่ยกาแฟดำใส่น้ำมันมะพร้าวนะคะ หรือว่าท่านที่ไม่ดื่มกาแฟดำเนี่ยจะเอาน้ำมันมะพร้าวผสมกับน้ำอุ่นแทนก็ได้ พี่เล็กเคยบอกว่าตื่นเช้ามาให้ดื่มกาแฟดำใส่น้ำมันมะพร้าวเลยนะคะ แล้วก็กินข้าวเช้าจากนั้นก็ออกกำลังกาย ทีนี้ มีคำถามหนึ่ง ถ้าเราสามารถที่จะแบ่งการออกกำลังกายเป็นสองช่วงได้ไหม ก็คือเช้าแล้วก็เย็น ในกรณีที่ในตอนเช้าไม่สามารถที่จะออกกำลังกายเป็นเวลาสามสิบนาทีได้ คำตอบก็คือได้ค่ะ เพราะว่าพี่เล็กก็ทำ บางวันที่พี่เล็กตื่นมาเนี่ยไม่ไม่มีเวลา ถึงสามสิบนาทีที่จะออกกำลังกาย พี่เล็กก็แบ่งเป็นอย่างนี้ออกกำลังกายสิบห้านาทีตอนเช้า แล้วก็มาก่อนจะเข้านอนนะคะ ก่อนจะเข้านอนอีกสิบห้านาทีรวมกันให้ได้สามนาทีสามสิบนาที หรือว่าตอนเย็นเนี่ยมันมีมีเวลามากจะออกให้ได้มากกว่าสิบห้านาทีก็ได้เป็นยี่สิบนาทีหรือครึ่งหรือว่าสามถึงสามสิบนาทีก็ได้นะคะ คำถามที่สอง ดื่มกาแฟดำใส่น้ำมะพร้าวตอนเช้าแต่ ไม่ออกกำลังกายตอนนั้นได้ไหมเพราะไม่มีเวลาเลยแต่ว่ามาออกตอนเย็นได้ไหมคำตอบก็คือได้เช่นกันเพราะพี่เล็กก็ทำเหมือนกันเพราะบางวันก็คือตื่นมาแล้วไม่มีเวลาเลยจริงๆพี่เล็กก็จะ เก็บมาไว้ออกกำลังกายตอนเย็นหรือว่าก่อนนอน แต่ต้องสามสิบนาที ให้ได้สามสิบนาทีนะคะ ข้อที่สามก็คือว่า วันนั้นเนี่ยไม่สามารถที่จะออกกำลังกายได้เลยแต่อยากจะดื่มกาแฟดำใส่น้ำมันมะพร้าว ได้ไหม คำตอบก็คืออันนี้จากที่พี่เล็กลองมาด้วยตัวเองนะคะ ถ้าพี่เล็กรู้ว่าวันไหนไม่สามารถที่จะออกกำลังกายได้เลยในวันนั้นน่ะไม่สามารถที่จะออกกำลังกายได้เลยพี่ก็จะไม่เอาน้ำมันมะพร้าวเนี่ยใส่ลงในกาแฟดำจะดื่มกาแฟดำอย่างเดียวค่ะอันนี้คือลองมาลองมาด้วยตัวเองดูว่า ถ้าเรากินหรือว่าถ้าเราดื่มน้ำมันมะพร้าว ผสมกาแฟดำแล้วไม่ออกกำลังกายอันนี้สังเกตได้ชัดว่าน้ำหนักขึ้นแล้วก็รอบเอวขึ้นค่ะก็เลยสรุปว่าถ้าวันไหนที่เราคิดว่าเอ้ยวันนี้ไม่สามารถที่จะออกกำลังกายได้เลยเนี่ยก็แนะนำว่าดื่มกาแฟดำอย่างเดียว ไม่ต้องใส่น้ำมันมะพร้าวแล้วก็สำหรับท่านที่ไม่ชอบดื่มกาแฟดำก็จะเป็นน้ำขิงก็ได้ชาเขียวก็ได้นะคะชาเขียวก็ช่วยในเรื่องของการลดน้ำหนักเหมือนกันนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะช่วยตอบคำถามในเรื่องของ ออกกำลังกายอย่างไรให้ได้ผลในกรณีที่เรา ดื่มกาแฟดำผสมน้ำมันมะพร้าวหรือว่าน้ำอุ่นผสมน้ำมันมะพร้าวนะคะขอบพระคุณทุกคนที่รับชมนะคะแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าขออวยพรให้ทุกคนสุขภาพดีหุ่นดีบุญรักษาทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ